นอนครับทุกพรรคการเมืองลงเลือกตั้งต้องอยากเป็นรัฐบาลครับมีพรรคไหนลงเลือกตั้งแล้วอยากเป็นฝ่ายค้านบ้าง ทุกพรรคต้องอยากเป็นรัฐบาลทั้งสิ้นแต่การเป็นรัฐบาลต้องได้มาเป็นรัฐบาลอย่างสง่างามด้วย ไม่ใช่คิดถึงเรื่องจำนวนสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเยอะๆไม่รู้วันหน้าจะห้าร้อยหรือเปล่าไม่รู้คิดแต่เรื่องจำนวนโดยลืมอุดมการณ์ไปหมดลืมไปเลยครับว่าเอ้าไอ้คนคนนี้กลุ่มนี้เมื่อก่อนย้ายไปอยู่พรรคนู้นนี่เมื่อก่อนอยู่พรรคนู้นเอ้ายังโหวตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกอยู่เลยเอ้าถึงวันนี้คะแนนดูไม่ดีสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเอ้าย้ายมาอยู่อีกข้างหนึ่งแล้ว เอ้าแล้วเดี๋ยววันหน้าสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเอาย้ายกลับอีกข้างหนึ่งทำไงครับทีนี้ เอาเดี๋ยวสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเอากระโดดกลับมาอีกข้างหนึ่งโอ้การเมืองไทยจะเอาอย่างนี้เหรอครับ ตกลงแล้วเราจะมีสสเนี่ยไม่ได้ดูอุดมการณ์ความคิดเลยดูสภาพดินฟ้าอากาศ แม่เห็นแล้วก็ แล้วมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ยนี่วันนี้อายุสี่สิบสามแล้วยังเป็นอย่างนี้ครับ นี่จึงเป็นที่มาครับว่าเราตั้งพรรคอนาคตใหม่แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราไปต่อที่พรรคก้าวไกลเขาถึงประกาศจุดยืนว่า เขาคัดเลือกคนที่ความคิดไม่ได้คัดคนจากปริมาณ แล้วเขาก็ประกาศชัดเจนว่า หากพรรคทหารจำแลงเข้ามาร่วมรัฐบาลหรือเป็นแกนตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลเขาก็เป็นฝ่ายค้านได้ไม่มีปัญหา ดังนั้นถ้ารัฐบาลชุดหน้ามีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชามีชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อไหร่พิธาก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่มีปัญหา